สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ วันนี้นางมีภาระใจอยากจะ นำพี่น้องอธิษฐานด้วยกันนะคะ พี่น้องคะ พระเจ้าของเรา ยิ่งใหญ่สูงสุดพระเจ้าของเรา ชนะทุกสิ่ง และเราที่เชื่อในพระเจ้าผ่านทางการมารับเอาการไถ่บาป จากพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าหรือพระเจ้าพระภาคพระบุตรที่พระองค์ส่งลงมาตายไถ่บาปให้เราบนไม้กางเขนและฟื้นจากตายและกลับไปสู่สวรรค์แล้วเมื่อประมาณ 2,000 ปีที่แล้วและณเวลานี้ก็ผ่านมาแล้วเกือบ 2,000 ปีและพระเยซูกำลังจะกลับมาเพื่อพิพากษาโลกใบนี้แต่ก่อนที่พระองค์จะกลับมาพิพากษาโลกใบนี้นั้นพระองค์จะกลับมารับผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ซึ่งพระองค์ให้เราเป็นลูกของพระเจ้าหรือเป็นประชากรของพระองค์แล้วนั้นพระองค์จะกลับมารับเราไปอยู่สวรรค์ก่อนช่วยเราขึ้น ไปอยู่สวรรค์ช่วยเราออกจากภัยพิบัติล้างโลกนะคะพี่น้องก่อนที่พระองค์จะพิพากษาโลกใบนี้ ให้โลกใบนี้เข้าสู่7ปีกาลียุคซึ่งจะเป็นการ ให้โอกาสมนุษย์ที่ยังไม่กลับใจมารับความรอดมารับเอาพระคุณความรัก มารับเอาการช่วยให้รอดจากพระองค์ได้มีโอกาสกลับใจรอบสุดท้ายใน7ปีกาลียุคแต่มันจะเป็นการกลับใจที่จะต้อง ถูกลงโทษด้วยคือจะต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากอย่างแสนสาหัส บางคนจะต้องแลกด้วยความตายเท่านั้นคือถ้าจะต้องไปสวรรค์ต้องยอมตายเดี๋ยวนั้นเท่านั้นค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องคะ เราผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ทุกคนที่ได้กลับใจมารับเอาการไถ่บาปมารับเอาพระเยซูเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วเราทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นประชากรสวรรค์เราได้รับสิทธิอำนาจโดยนามของพระเยซูที่เราจะอธิษฐานเผื่อตัวเองและเผื่อคนที่เรารัก เผื่อคนที่ยังไม่ได้ มาเชื่อในพระองค์ ในโลกนี้ค่ะพี่น้องวันนี้ นางอยากจะ พาพี่น้องอธิษฐาน นางมีภาระใจอธิษฐานเผื่อตัวเองและเผื่อคนที่นางรัก คนที่นางรู้จักแล้วก็นางก็อยากให้พี่น้องได้ร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อ พี่น้องเองและเผื่อคนที่พี่น้องรักด้วยนะคะ ให้เราเริ่มต้นด้วยการยก ยกย่องสรรเสริญพระเจ้า อย่างที่พระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับการยกย่องสรรเสริญจากพวกเราที่รู้จักพระองค์แล้วนะคะ จากมนุษย์ทุกคนด้วยที่พระองค์ทรงสร้างมานะคะ ฮาเลลูยา พระเจ้าพระบิดายาเวห์ พระเจ้าพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระบิดายาเวห์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ทรงอยู่ทุกหนทุกแห่ง ผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอยกพระเจ้าทั้งสามพระภาคผู้ทรงเป็นหนึ่งเดียวกัน ขึ้นสูงสุดเหนือสิ่งใดๆ เหนือสิ่งทั้งปวง พระเจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงดำรงอยู่นิรันดร์กาลจนถึงนิรันดร์กาล ผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้เที่ยงแท้ ผู้สร้างสรรพสิ่ง สร้างมาอย่างดีเลิศอย่างสมบูรณ์แบบ พระเจ้าผู้สร้างสรรพสิ่งและควบคุมสรรพสิ่งไว้ด้วยฤทธิ์อำนาจสูงสุดของพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงเป็นความรัก พระเจ้าผู้ทรงเป็นความบริสุทธิ์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงแสนดี พระองค์สร้างสรรพสิ่งขึ้นเพื่อนมัสการพระองค์ และไม่มีสิ่งใดเลยที่พระเจ้าสร้างมาเพื่อมีความสัมพันธ์กับพระองค์ฉันพ่อกับลูกนอกจากองค์พระเยซู พระองค์สร้างพระเยซูมาเพื่อมีความสัมพันธ์กับพระบิดายาเวห์เหมือนกับลูกกับพ่อ และพระองค์ก็สร้างมนุษย์ขึ้นมาให้เรามีความสัมพันธ์เหมือนกับที่พระเยซูสัมพันธ์กับพระบิดา คือมีความสัมพันธ์เหมือนลูกกับพ่อ พระเจ้าขาขอบคุณที่พระองค์นั้นสร้างมนุษย์ขึ้นมาด้วยความรัก เพื่อที่จะรักเรานิรันดร์กาล เพื่อที่จะอยู่กับเรานิรันดร์กาล เพื่อที่จะมีความสัมพันธ์กับเราเหมือนพ่อกับลูกนิรันดร์กาล ขอบคุณพระเจ้าที่รักเราอย่างมั่นคงนิรันดร์แม้ว่ามนุษย์จะถูกมารซาตานล่อลวงให้ทำบาป หลงทางไปจากพระองค์หลงหายไปจากพระองค์ แต่ด้วยความรักมั่นคงนิรันดร์ของพระองค์ พระองค์เตรียมแผนการไถ่มนุษย์ทั้งโลกให้กลับคืนสู่พระองค์ กลับมาเป็นลูกของพระองค์ดังเดิม โดยการส่งพระบุตรองค์เดียวคือองค์พระเยซูมาตายไถ่บาปให้เราบนไม้กางเขน เพื่อไถ่เราออกมาจากการเป็นทาสของมารซาตาน ออกมาจากนรกบึงไฟ ออกมาจากอาณาจักรของมารซาตาน กลับมาอยู่ในอาณาจักรของพระองค์มาเป็นลูกของพระองค์ มามีความสัมพันธ์กับพระองค์เหมือนลูกกับพ่อเหมือนเดิมอย่างที่พระองค์ปรารถนา อย่างที่พระองค์วางแผนมา อย่างที่พระองค์สร้างมนุษย์มา พระเจ้าขาขอบคุณพระเยซูที่พระองค์ทรงสละบัลลังก์ลงมา เกิดเป็นมนุษย์ ผู้บริสุทธิ์แล้วก็ยอมเอาชีวิตของพระองค์ไปตายไถ่บาปอย่างทุกข์ทรมาน ที่ไม่มีความทรมานใดที่ เท่ากับ ที่พระเยซูทรมาน เพราะความบาปการสาปแช่งของมนุษย์ทั้งโลกได้ไปกองอยู่บนร่างกายของพระเยซู ในวันนั้นที่พระองค์รับบาปรับโทษ ของมนุษย์ทั้งโลก และพระองค์ไปที่แดนมรณาแทนมนุษย์ทั้งโลก เพื่อให้คนที่เชื่อวางใจในพระองค์ไม่ต้องไปที่นั่นอีกพระองค์ตายแทนมนุษย์ทั้งโลกเพื่อให้คนที่เชื่อวางใจในพระองค์ไม่ต้องตายอีกก็ได้ ฮาเลลูยา ขอบคุณที่พระองค์นั้นสำแดงให้เราเห็นว่าพระองค์เป็นพระเจ้า ที่ชนะทุกสิ่งชนะแม้กระทั่งอำนาจนรกบึงไฟอำนาจมารซาตานวิญญาณชั่วชนะแม้กระทั่งความตายพระองค์ฟื้นจากตายในวันที่3ด้วยร่างกายใหม่ร่างกายทิพย์ร่างกายที่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตายอยู่ยงคงกระพัน และพระองค์ก็ ปรากฏให้กับคนในสมัยนั้นให้ได้ รับรู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าจริงๆและพระองค์ก็กลับไปรอเราอยู่ที่สวรรค์ ขอบคุณที่พระองค์ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาเพื่อสำแดงความจริงนี้ให้กับคนที่มาเชื่อวางใจในพระองค์ ขอบคุณที่พระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงแก่มนุษย์ ที่พระองค์นั้นเลือกมารู้จักพระองค์ เพื่อให้เรามาเชื่อในความจริงที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเนื้อของเราแต่เราสามารถรับรู้และก็เชื่อด้วยจิตวิญญาณของเราเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นสำแดงความจริง ที่เกิดขึ้นในฝ่ายกายภาพตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้วให้กับคนที่เกิดในสมัยนี้ได้เห็นได้รู้ได้เชื่อ ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงนำคนมากมายมาเห็นความจริงนี้และมาเชื่อในความจริงนี้และเมื่อเขาเชื่อเขาก็ได้รับความรอดเขาก็ได้รับชีวิตใหม่พ้นจากการเป็นทาสของมารซาตานพ้นนรกบึงไฟพ้นจากการสาปแช่งและได้มาเป็นลูกของพระเจ้า ได้มาเป็นประชากรสวรรค์และรับเอาชีวิตที่ครบบริบูรณ์ชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ไม่ใช่แค่เปิดเผยความจริงให้เรารู้ให้เราเห็นให้เข้าใจให้เราเชื่อเท่านั้นแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ กระทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเราเพื่อรับรองความเชื่อของเราว่าสิ่งที่เราเชื่อนั้นเป็นจริงว่าพระเยซูนั้นได้ตายแทนเราเพื่อให้เราได้ชีวิตและได้อย่างครบบริบูรณ์ขอบคุณที่ให้เรา มีประสบการณ์ว่าพระเยซูยอมเจ็บป่วยแทนเรายอมถูกเฆี่ยนถูกตีแทนเรา ถูกทำให้ทุกข์ทรมานทางร่างกายแทนเราเพื่อให้เราที่เชื่อนั้นได้หายดีได้รับการรักษาเยียวยา เพราะพระเยซูมารับความเจ็บป่วยแทนเราแล้วเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเพื่อให้เรารับการหายดี รับสุขภาพที่แข็งแรงขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำให้เรารู้ว่าพระเยซู มารับความยากจน จากเราไปแล้วทำให้เรานั้นมั่งมีขอบคุณพระเยซูที่ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มาทำให้เรานั้นมีประสบการณ์ว่าพระเยซูได้รับการรับความทุกข์กายทุกข์ใจแทนเราแล้วเพื่อให้เรามีสันติสุขแท้มีความชื่นชมยินดีแท้ฮาเลลูยาขอบคุณ พระเยซูที่ทำให้ ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำให้เราได้เห็น ว่ามีคนมากมายที่มาเชื่อในพระเยซูแล้ว เขาตายอย่างมีสันติสุขตายด้วยความชื่นชมยินดี ที่ทำให้เรารู้ว่าคนที่เชื่อวางใจในพระองค์นั้นไปสวรรค์จริงๆฮาเลลูยา พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณที่พระองค์ให้เราได้รับรู้ได้สัมผัสได้เห็นสวรรค์ตั้งแต่ก่อนที่เราตายด้วยซ้ำขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่นำจิตวิญญาณของลูกไปเห็นสวรรค์มาแล้ว เพื่อให้รู้ว่าสวรรค์เป็นจริงพระเยซูเป็นเจ้าของสวรรค์พระเยซูเป็นผู้ที่จะพาเราไปสวรรค์จริงๆโดยพระวิญญาณของพระองค์ที่อยู่ในเรา พระองค์จะ พาวิญญาณเราไปสวรรค์เมื่อเราตายจากโลกนี้ไปจริงๆขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สำแดงให้เรารู้ให้เราเห็นในนิมิตว่าถ้าเรายังไม่ตายแล้วพระเยซูเสด็จกลับมา แรปเจอร์หรือรับผู้เชื่อพระองค์ขึ้นสวรรค์ตัวเป็นๆร่างกายของเราจะถูกพระวิญญาณบริสุทธิ์ถูกฤทธิเดชเดียวกันที่ชุบพระเยซูให้ฟื้นจากตาย ชุบร่างกาย เนื้อหนังนี้ให้เป็นร่างกายทิพย์เหมือนพระเยซูแล้วยกเราขึ้นสวรรค์ตัวเป็นๆเหมือนกับที่พระวิญญาณฤทธิเดชพระวิญญาณเคยชุบพระเยซูให้ฟื้นจากตายแล้วยกพระเยซูขึ้นสวรรค์ตัวเป็นๆฮาเลลูยาขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ให้ความหวังแก่เราว่าความหวังของเราไม่มีที่สิ้นสุดความหวังของเราไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้ ขอบคุณพระเยซูขอบคุณพระบิดายาเวห์ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ให้ชีวิตที่ดีขึ้นในโลกนี้แก่เรา ที่ให้เรานั้นไม่ต้องกลัวอนาคตในโลกนี้ที่พระองค์ให้เรามีความหวังในโลกนี้ด้วยเช่นกันและความหวังของเราจะไม่สิ้นสุดในโลกนี้เท่านั้นแต่ความหวังของเรา หวังในนิรันดร์กาลไม่มีที่สิ้นสุดเลยพระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าทั้งสามพระภาคที่ให้สิ่งเหล่านี้แก่พวกเรา ฮาเลลูยาพระเจ้าขาลูกอธิษฐานลูกขอยกย่องพระนามของพระองค์ลูกขอรักพระองค์ลูกรักพระองค์มากกว่าสิ่งใดๆ มากกว่ามนุษย์คนใดมาก มากกว่าสิ่งใดๆพระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตของลูก เพราะพระองค์ทรงสมควรที่จะเป็นที่หนึ่งในชีวิตของลูกตั้งแต่แรกแล้วเพราะพระองค์สร้างลูกมาถ้าพระองค์ไม่สร้างลูกมาก็ไม่มีลูก และแม้ว่าลูกทำผิดบาปกบฏต่อพระองค์พระองค์ก็ไถ่ลูกมาด้วยชีวิตของพระเยซูพระองค์รักลูก ไถ่ลูกมาจากนรกบึงไฟไถ่ลูกมาจากความสิ้นหวังไถ่ลูกมาจากความเจ็บป่วย ที่หมอรักษาไม่ได้ไถ่ลูกออกมาจากความยากจนจากการติดหนี้ติดสินที่ในทางมนุษย์ไม่มีวันได้ผุดได้เกิดไม่มีวันพ้นหนี้สินเหล่านั้นไม่มีวันได้ดีขึ้นมาใหม่ พระองค์ไถ่ลูกมาจากสิ่งเหล่านั้นและลูกก็เชื่อว่ามีมนุษย์มากมายมีคนมากมายที่มาเชื่อในพระองค์และได้รับการไถ่แบบนี้ด้วยและลูกก็เชื่อว่าทุกคนที่มาเชื่อในพระองค์ พวกเขาก็จะได้รับการกู้การไถ่เหมือนลูกด้วยขอบคุณที่พระองค์ให้สันติสุขแท้กับลูกเป็นสันติสุขที่โลกนี้ให้ไม่ได้เลยเป็นสันติสุขที่ ไม่มีใครที่จะแย่งไปได้เป็นสันติสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในโลกใบนี้แม้ว่าบางครั้งลูกก็อาจจะถูกขโมยสันติสุขไปโดยมารซาตานวิญญาณชั่วแต่ พระองค์ไม่เคยปล่อยให้สันติสุขนั้นหายไปตลอดกาลพระองค์นำสันติสุขกลับมาให้ลูกเสมอเมื่อลูกร้องหาพระองค์เมื่อลูก ร้องหาความช่วยเหลือจากพระองค์ ฮาเลลูยาพระเจ้าขาลูกอธิษฐานเผื่อพี่น้อง ในพระเยซูคริสต์คือผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ทุกคนไม่ว่าเขาจะเชื่อมากเชื่อน้อยไม่ว่าเขาจะดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ มากน้อยแค่ไหนลูกขออธิษฐานเผื่อพวกเขาขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงน้อมนำจิตใจ น้อมนำความคิดน้อมนำชีวิตของเขาร่างกายของเขาให้กลับมา เป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระเยซูคริสต์เป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดายาเวในสวรรค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์อยู่ทุกหนทุกแห่งพระองค์เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง พระองค์รอบรู้ทุกอย่างพระองค์รู้ว่าใครกำลังเผชิญสิ่งใดอยู่ลูกอธิษฐานเผื่อผู้เชื่อพระองค์ทุกคนผู้ที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ในชีวิตแล้วในจิตวิญญาณของเขาแล้วลูกขอพระองค์ประทานสันติสุข ที่เกิดความเข้าใจให้กับเขาลูกขอพระองค์ประทานกำลัง ให้กับเขาพระองค์เจ้าค่ะลูกขอพระองค์ประทานสติปัญญาให้กับเขาลูกขอพระองค์ปลดปล่อยฤทธิ์เดชการเจิมการเยียวยารักษาออกมารักษาเยียวยาเขาพระองค์เจ้าค่ะ ลูกขอพระองค์ปลดปล่อยเขาขับผีออกไปจากชีวิตของเขา ลูกขอพระองค์ปลดปล่อยฤทธิ์เดชไฟพระวิญญาณออกมาแล้วก็ขับผีล้างเผาชำระผีร้ายวิญญาณชั่วอำนาจมืดไสยศาสตร์มนต์ดำที่แอบแฝงอยู่ในชีวิตของเขาไม่ว่า ผีร้ายวิญญาณชั่วอำนาจมืดไสยศาสตร์มนต์ดำนั้นมันจะมาจากไหนมันจะมาจากใครมาได้อย่างไรพระองค์เจ้าข้าลูกอธิษฐานที่พวกเขาจะสารภาพบาปต่อพระองค์และรับเอาการชำระบาปจากพระเยซูจากเลือดของพระเยซู พระเจ้าค่ะฤทธิ์อำนาจของโลหิตพระเยซูนั้นมีฤทธิ์ชำระบาปของทุกคนเลยพระองค์เจ้าค่ะขอให้พวกเขาระลึกถึงฤทธิ์อำนาจระลึกถึงเลือดพระเยซูที่หลั่งออกมาตั้งแต่สวนเกสมานีเพื่อทำลายการสาปแช่งในโลกใบนี้ ที่ เลือดของพระองค์นั้นหลั่งออกมาที่เสาไม้นั้นที่พระองค์ถูกเฆี่ยนถูกตี เพื่อ จ่ายราคาบาปเพื่อชำระการสาปแช่ง เพื่อรักษาความเจ็บป่วยที่เกิดจากการสาปแช่งเกิดจากความบาปของเขา ลูกขอพระองค์ให้เขาระลึกถึงเลือดของพระเยซูที่ไหลอาบทั่วร่างกายไหลออกมาจากศีรษะที่ถูกสวมมงกุฎหนาม ก็เพื่อจ่ายราคาบาปเพื่อทำลายการสาปแช่งเพื่อรักษาความเจ็บปวดในศีรษะของเขาที่เกิดจากการทำบาปของเขาพระองค์เจ้าค่ะ ลูกขอพระองค์ให้เขาระลึกถึงเลือดพระเยซูที่หลั่งออกมาจากฝ่ามือฝ่าเท้าที่เกิดจากความบาปการสาปแช่งที่มือและเท้าของเขาไปทำพระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยาและขอเลือดพระเยซูนั้นล้าง ความรู้สึกนึกคิดที่ไม่ดีออกไปจากความรู้สึกนึกคิดของเขาด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะออกไปจากสมองของเขาพระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระองค์เจ้าค่ะขอไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สามารถจะลงมาอยู่ในชีวิตของคนที่เชื่อในพระองค์แล้ว ผู้ที่เชื่อในพระองค์แล้วก็เป็นผู้ชอบธรรมจิตวิญญาณชอบธรรม แม้แต่ร่างกายของเขาความคิดของเขาก็สามารถถูกสวมทับถูกล้างด้วยไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยที่เขาไม่ต้องตายพระองค์เจ้าค่ะที่ไฟพระวิญญาณนั้นจะลงมาล้างเขาโดยที่เขาไม่ได้รับอันตรายใดๆแต่ผีร้ายวิญญาณชั่วในชีวิตของเขาต่างหากที่จะได้รับอันตรายที่จะถูกเผาโดยไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ลูกขอไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่หนาแน่นอยู่บนที่พระบัลลังก์ของพระเจ้าพระบิดายาเวห์พระเยซู พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เป็นเหมือนไฟ ไฟที่ลุกอย่างไม่เคยดับ ไฟที่เป็นกงจักรไฟ ไฟที่บริสุทธิ์ไฟที่จะเผาผลาญสิ่งชั่วร้ายออกไปจากชีวิตของพวกเรา ขอไฟนั้นเทลงมาขอไฟนั้นไหลลงมาเผาผีร้ายวิญญาณชั่วอำนาจมืดไสยศาสตร์มนต์ดำเชื้อโรคความเจ็บป่วยสารเคมีสารพิษสิ่งผิดปกติในร่างกายของลูกที่มันทำให้ลูกไม่สบายขอไฟของพระเจ้าเทลงมาแล้วเผาออกไปหมดไฟของพระเจ้าไม่ใช่ แค่เยียวยารักษาโรคเท่านั้นแต่ไฟของพระเจ้าสามารถพลิกฟื้นสภาพ กลับตาลปัตรให้ร่างกายของเรานั้นฟื้นฟูได้กลับคืนสู่สภาพดีดียิ่งกว่าเดิมดียิ่งกว่าตอนที่เรามาเชื่อพระเยซูอีกดียิ่งกว่าเดิมดียิ่งกว่าเดิมดีเหมือนที่พระองค์สร้างอาดัมเอวามาตั้งแต่แรกพระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานที่ไฟพระวิญญาณของพระองค์จะเทลงมาในชีวิตของลูก เปลี่ยนแปลง ล้างชำระ เผา สิ่งไม่ดีออกไปและพลิกฟื้นสภาพให้กลับคืนสู่สภาพเดิมให้ร่างกายของลูกกลับคืนสู่สภาพเดิม ดียิ่งกว่า ตอนที่ลูกยังไม่ได้มาเชื่อพระเจ้า ดีกว่าตอนที่ลูกเป็นหนุ่มอีกพระองค์เจ้าค่ะดีเหมือนอาดัมเอวาที่เขายังไม่ได้เชื่อพระเขายังไม่ได้ล้มลงในความบาปพระองค์เจ้าค่ะ พระองค์จะทำให้ร่างกายของลูกดีอย่างไรมันก็จะดีแบบนั้นเพราะพระองค์เป็นผู้สร้างมนุษย์คู่แรกอย่างสมบูรณ์แบบสร้างอาดัมเอวามาอย่างสมบูรณ์แบบด้วย ฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์และตอนนี้ลูกขอฤทธิเดชเดียวกันนั้นที่สร้างอาดัมเอวา สร้างเซลล์ทุกเซลล์เนื้อเยื่อทุกเนื้อเยื่อระบบทุกระบบของลูก ขึ้นมาใหม่ให้เป็นระบบที่สมบูรณ์พระองค์เจ้าค่ะแม้ว่าลูกจะยังอยู่ในร่างกายเนื้อหนังในโลกนี้ยังไม่ได้ถูกแรปเจอร์แต่ลูกเชื่อว่าพระองค์สามารถซ่อมสิ่งที่มันแย่หรือมันเสียมันเสื่อมนั้นให้กลับมาคืนสู่สภาพดีได้ลูกเชื่อลูกขอรับเอาด้วยความเชื่อลูกรับเอาด้วยความเชื่อลูกรับเอาด้วยความเชื่อรับเอาสุขภาพที่แข็งแรงสุขภาพที่ดีมีสง่าราศีของพระองค์เพื่อที่ลูกจะได้ถวายเกียรติพระองค์มากขึ้นและลูกอธิษฐานเผื่อพี่น้องในพระคริสต์ทุกคนที่เจ็บป่วยหรือรู้สึกไม่ดีในฝ่ายร่างกายขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ฤทธิเดชของพระองค์รักษาพวกเขาด้วยเช่นกันแล้วก็พลิกฟื้นสภาพ ร่างกายของเขาให้ดียิ่งกว่าเดิมพระองค์เจ้าค่ะเพื่อที่เขาจะได้ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเยซูสรรเสริญพระบิดายาเวขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าทั้งสามพระภาคด้วยกันที่ชีวิตของเขาจะถวายเกียรติพระองค์ด้วยกันฮาเลลูยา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  พระเจ้าขาและลูกอธิษฐานเผื่อคนที่กำลังจะรอดผู้ที่พระองค์เลือกเขาไว้ ลูกอธิษฐานเผื่อผู้ที่หลงหายด้วยผู้ที่เคยเชื่อในพระองค์แล้วถูกมารซาตานวิญญาณชั่วหลอกลวงล่อลวงดึงเขากลับไป ทางเก่าพระองค์เจ้าข้า ขอพระคุณเต็มล้น ในชีวิตของพวกเขาพระเจ้าลูกเชื่อว่าพระองค์มีพระคุณให้กับพวกเขา ลูกขอเข้ามาหาพระองค์ลูกขอเข้ามาใกล้มาที่พระที่นั่งแห่งพระคุณอนุดมของพระองค์และขออธิษฐานเผื่อเขาขอพระองค์ประทาน พระคุณเต็มล้นให้กับพวกเขาพระองค์เจ้าข้าพระองค์ยิ่งใหญ่สูงสุดอยู่แล้วพระองค์ยิ่งใหญ่สูงสุดยิ่งใหญ่กว่ามารซาตานวิญญาณชั่วที่ล่อลวงเขา ยิ่งใหญ่กว่าตัวเขาเอง แล้วก็พระองค์มีแผนการที่ดีเลิศลูกขอประกาศว่าแผนการของพระองค์ที่พระองค์เริ่มต้นการดีในชีวิตของพวกเขาแล้วจะต้องสำเร็จขอพระองค์ส่งทูตสวรรค์ไปต่อสู้ผีร้ายวิญญาณชั่วต่อสู้คนร้ายต่อสู้สิ่งชั่วร้ายที่มาดึงเขาออกไปจากพระองค์แม้กระทั่งคนที่ติดสิ่งเสพติดติดเหล้าติดยาติดกระท่อมติดกัญชาพระองค์เจ้าค่ะหรือติด อบายมุขต่างๆพระองค์เจ้าค่ะพระองค์ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งเหล่านั้นฤทธิเดชของพระองค์ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งเหล่านั้นพระคุณของพระองค์ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งเหล่านั้น ทูตสวรรค์ของพระองค์ก็ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งเหล่านั้นลูกขอพระองค์ส่งทูตสวรรค์ ไปช่วยพวกเขาไปต่อสู้แทนพวกเขาด้วยลูกขอพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตเต็มล้นหนาแน่นในชีวิตของเขาให้เขาได้สัมผัสพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งความรักให้เขาได้สัมผัสความรักของพระเยซูความรักของพระบิดายาเวห์ให้เขาระลึกถึง ข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูที่เขาได้เคยได้ยินได้อ่านได้ฟังพระองค์เจ้าค่ะขอให้เขามีความหวังขึ้นมาทันทีคิดถึงพระเยซูคิดถึงโบสถ์คิดถึงคริสเตียนที่เขาเคยได้รู้จักและให้เขานั้นแสวงหาพระเยซูให้เขาได้ดู ใน YouTube ใน Facebook พระองค์เจ้าค่ะ หรือไปพบไปเจอขอพระองค์ส่งทูตสวรรค์ส่งคนของพระองค์ไปหนุนใจเขากลับมาโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้พระองค์เจ้าค่ะ แม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ไปงานคริสต์มาสแต่ขอให้เขาได้ดูในอินเทอร์เน็ตพระองค์เจ้าค่ะและขอพระองค์ทำงานในจิตใจจิตวิญญาณของเขาให้กลับมาหาพระองค์พระเจ้าขอพระองค์ควบคุมมือถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก notepad iPad หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาเชื่อมกับอินเทอร์เน็ตที่เขาดูโซเชียลมีเดียพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ควบคุม โปรแกรมที่เขาดูให้มันมีเรื่องของพระเยซู ขอพระองค์ส่งวิดีโอหรือถ้อยคำเด้งขึ้นมาในหน้าจอเพื่อให้เขาได้อ่านได้ฟังเพื่อให้เขาได้กลับมาหาพระองค์ผ่านโซเชียลมีเดียพระองค์ยิ่งใหญ่กว่าโซเชียลมีเดียอยู่แล้วพระองค์เจ้าค่ะพระองค์สามารถควบคุมอะไรก็ได้ที่จะทำให้เขากลับมาหาพระองค์ลูกขอเป็นตัวแทนของพวกเขาอธิษฐานเผื่อพวกเขาขอพระองค์นำเขากลับมาหาพระองค์โดยวิธีการของพระองค์พระองค์มีวิธีอยู่แล้วลูกเชื่อพระองค์เจ้าค่ะลูกจึงอธิษฐาน เผื่อแกะที่หลงหายลูกของพระองค์ที่หลงหายทุกคนที่เขาจะกลับบ้านมาหาพระบิดาในช่วงเดือนธันวาคมนี้ที่คริสเตียนทั่วโลกได้มีการฉลองวันคริสต์มาสด้วยกันพระองค์เจ้าค่ะและลูกอธิษฐานเผื่อคริสเตียนทั่วโลกที่เขาจะฉลองคริสต์มาส อย่างมีความหมายแท้อย่างรู้ความหมายแท้และเขาจะไม่ไปยุ่งกับสิ่งต่างๆที่มารซาตานมัน พยายามเอามาใส่ในเทศกาลคริสต์มาสเพื่อเบี่ยงเบน มนุษย์ให้ไปจดจ่ออยู่กับสิ่งอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของพระเยซูเลยลูกขอประกาศว่าพระองค์ยิ่งใหญ่ กว่าทุกสิ่งอยู่แล้ว พระองค์ยิ่งใหญ่กว่ามารซาตานกว่าแผนงานของมารซาตานอยู่แล้ว พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ กลับตาลปัตรขอพระองค์ใช้บางสิ่งบางอย่างแม้จะเป็นสิ่งที่มารซาตานมันสร้างขึ้น แต่ขอพระองค์ใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องมือที่จะนำคนมารู้จักความหมายแท้ของวันคริสต์มาสมารู้จักพระเยซูมาเชื่อวางใจในพระเยซู และทิ้งสิ่งต่างๆที่เป็นของมารพระองค์เจ้าค่ะ พระองค์ทำได้อยู่แล้ว พระองค์ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งเหล่านั้น พระองค์เจ้าค่ะ ลูกจึงอธิษฐานขอพระเกียรติสิริทั้งสิ้น เป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ขอพระองค์นำคนมากมายมาเชื่อวางใจในพระเยซู มารับความรอดเป็นลูกของพระเจ้า แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมที่จะถูกแรปเจอร์ไปสวรรค์ ในเร็วๆนี้พระองค์เจ้าข้าขอให้เดือนธันวาคมนี้เป็นเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณที่หลงหายกลับมาหาพระองค์มากที่สุด แล้วก็ขอให้ทุกคนฉลองคริสต์มาสแบบรู้ว่าพระเยซูใกล้จะมาแล้ว ไม่ได้ฉลองคริสต์มาสแบบรักโลกนะคะพระองค์เจ้าค่ะแต่ให้ฉลองคริสต์มาสแบบรู้ว่าโลกนี้กำลังจะสิ้นสุด และขอให้เขานั้น จดจ่อที่พระเยซูผู้ที่กำลังจะเสด็จกลับมา รับพวกเขาขึ้นสวรรค์ตัวเป็นๆพระองค์เจ้าค่ะ ลูกอธิษฐานลูกขอบคุณพระเจ้า ลูกขอมอบคำอธิษฐานนี้ไว้เป็นเครื่องบูชาที่มีกลิ่นที่หอมที่พระองค์จะพอพระทัยพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ได้รับเกียรติผ่านคำอธิษฐานและผ่านการตอบคำอธิษฐานของพระองค์ ขอพระบิดายาเวห์ได้รับเกียรติผ่านนามของพระเยซู ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเคลื่อนไหวทรงทำกิจ ขอทูตสวรรค์ของพระองค์ทรงทำ กิจทำการงานเพื่อให้สิ่งที่ลูกอธิษฐานนั้นเกิดขึ้นจริง เพื่อที่พระเจ้าทั้งสามพระภาคจะได้รับเกียรติด้วยกัน พระองค์เจ้าค่ะ ลูกอธิษฐานลูกขอบคุณพระองค์ด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่ร่วมอธิษฐานกับนางนะคะ อาเมนค่ะ ในนามพระเยซูค่ะ